หลังจากที่ทาง Ubisoft นะครับได้ประกาศและปล่อย trailer เกมใหม่ล่าสุดของตัวเองนะครับ Assassin's Creed Valhalla นะครับซึ่งเป็นภาคที่ สิบสาม ของซีรีส์นี้แล้วนะครับ โดยเราผ่านมาหลายประเทศมากนะหลายช่วงหลายยุคตั้งแต่ฝรั่งเศสไปที่ยุคอียิปต์นะครับ แต่ภาคนี้เนี่ยเรื่องราวของเรา จะย้อนไปในช่วงปลายคริสตศักราชที่ แปดร้อย นะครับ ก็คือเป็นช่วงของที่ชาวไวกิ้งเนี่ย รุกรานอังกฤษนะ อ่า ส่วน เออลืมบอกไปว่าเรื่องซับไตเติลไทยหรือเมนูไทยเนี่ยยังไม่ยืนยันนะครับ ทาง Ubisoft ยังไม่ยืนยันว่า ตัวเกมจะมีหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์ดูว่าเราอาจจะได้เจออะไร ในตัวเกม และสิ่งที่เราว่าคาดหวังว่าเออจะมีอะไรบ้างนะ โดยวิเคราะห์จาก ภาคก่อนๆแล้วก็ตำนานนะครับของ ชาวนอร์สนะครับของชาวไวกิ้งอะไรพวกนี้ในดินแดนนอร์เวย์อย่างนั้นนะฮะ ก็ ที่เราจะได้เจอแน่ๆนะเกม Assassin's Creed ก็คือเรื่องของการแทงคนฆ่าคนปีนป่าย ลอบฆ่าแบบนักฆ่าอะไรเงี้ยก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ก็ยังดีที่ช่วงหลังๆเนี่ยอย่างในภาค Odyssey นะครับ ก็ได้มีแทรกแบบเนื้อเรื่องที่แตกแขนงออกมา ความโรแมนติกบ้างอะไรเงี้ยก็มีมีมาบ้างนะครับ ก็แต่ที่ผมชอบ เนี่ยก็คือมันจะมี พวก พวกสัตว์ในตำนาน พวกตำนานลี้ลับนะฮะ ความเชื่อนะครับของ คนในยุคนั้นนะครับ ซึ่งภาคนี้เนี่ย ก็จะเป็นตำนานของชาวนอร์สนะครับ อย่าง ก็เช่นพวก มีอะไรบ้างวาคารี่นะครับ มีโทรอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งถ้าใครเคยไปนอร์เวย์จะรู้ว่าแบบโทรเนี่ยแทบจะเห็นตุ๊กตาได้ เป็นแบบตุ๊กตาเป็นหุ่นอะไรตลอดแทบจะตลอดทุกข้างทางทุกร้านอาหาร ร้านขายของชำอย่างนี้จะมีหมดนะครับ ก็เป็นเป็นตำนานของชาวนอร์สนะครับ ก็อย่างภาคที่แล้วนะครับ เราได้เจอ ภาค Odyssey เนี่ยเราก็จะได้เจอมิโน ทอร์นะเจอเมดูซ่านะครับ
Oh my god.
ซึ่ง ก็
I'm like terrified right now.
ภาคเดิมที่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมี
Oh my goodness. My health bar.
พวกตำนานพวกนี้ในเกมนะจน เล่นไปถึงช่วงท้ายๆเลย
Um, should I try this to see what it does?
นะครับ ก็ถึงจะรู้ว่า
Oh my god.
อ๋อ
Oh my goodness.
มีด้วยในรูปแบบของแบบ
Double arrow.
ข่าวลือตำนานอะไรเงี้ยนะ แล้วเราก็ไปสืบไปเรื่อยจนมาเฮ้ย ได้ไปสู้ กับมันจริงๆถึง
All right, nice. I bet a devastating shot does a lot.
ถึงตอนช่วงท้ายเลยนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะได้เจอแล้วก็น่าจะ นำ
I gotta be careful, yo.
เอา ฟีเจอร์นี้นะครับกลับมาใช้ในภาคนี้นะ ก็หวังว่าจะได้ดวล ขวานกับ troll นะครับหรือทำ quest จากไวคิรีมีปีกบินลงมานะครับระหว่างที่เราเดินทางจากดินแดนนอร์เวย์ไปที่ดินแดน สหราชอาณาจักรนะครับ เรืออังกฤษนะครับ ก็ ผมว่าน่าจะมีแน่ๆจาก trailer เนี่ยถ้าได้สังเกตนะมันจะมีช่วงที่ ตัวละครเราเนี่ย เห็นมองไปที่ต้นไม้แล้วมีเหมือนกับแบบ เทพโอดินเนี่ยแล้วพูดถึงโอดินว่าแบบ คลุมผ้าคลุมอยู่แล้วแบบพิงต้นไม้อยู่นะครับระหว่างการต่อสู้แล้วก็แปลงไปเป็นนกหายไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เฮ้ย มันแอบ สอดแทรกนะครับตำนาน เข้ามาใน trailer นี้ด้วย อ่ะ เรื่องต่อมาก็คือ ผมคาดหวังว่าตัวเกม จะมีแผนที่ที่เล็กกว่าภาคก่อนหน้านะครับ แล้วก็จะโฟกัสไปที่เนื้อเรื่อง ของการช่วยเหลือเมืองต่างๆนะครับเพราะว่า ภาคนี้มันเป็นแนวแนวไวกิ้งก็คือแบบพวกล่องเรืออะไรเงี้ยนะอาณานิคมอะไรเงี้ยก็จะจำลองทะเลกว้างใหญ่ให้มัน เยอะอะไรเนี่ยผมว่าคงคงลำบากคงโฟกัสอะไรอย่างนั้นยากน่าจะเน้นไปที่การเออช่วยเหลือเมืองต่างๆนะครับ แล้วก็ผมว่าระบบ Cultist System ก็น่าจะกลับมานะครับใครที่ยังไม่รู้ก็คือเป็นระบบ ประมาณว่าเป็นค่อยๆล่าคนร้ายแล้วเชื่อมโยงไปยัง ค่อยๆเผยไปว่าแก๊งคนนี้เชื่อมโยงกับคนนี้ไปยังลัทธิแปลกๆลัทธิต่างๆก็แบบได้อารมณ์สืบสวนเล็กๆนะฮะแล้วก็ค่อยๆเผย เผยความลับออกมาผมว่าภาคนี้ก็น่าจะมี เอ่ออาจจะเป็น พวกแบบภาคีพวกเทมพลาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบ แก๊ง Crusader หรือว่าเป็นลัทธิเอ่อเป็นชาวขุนนางอังกฤษอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีได้นะครับ อ่าผมว่าน่าจะกลับมานะครับ แล้วผมก็คาดหวังว่าภาคนี้อันนี้เป็น ความไม่ชอบส่วนตัวคือภาค ก่อนหน้านี้เนี่ย Odyssey คือมันต้องฟาร์มเลเวลอะเพราะบางทีไปลุยแล้วแบบเลเวลไม่ถึงต้องไป ต้องไปนั่งทำ side quest นะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ควรเราจะเล่น main story เนี่ยเราก็ควรจะเล่นจบได้เลยโดยไม่ต้องไปนั่งทำ side quest นะใครอยากทำก็ทำให้ตัวละครเราเก่งได้เจอเนื้อเรื่องอื่นนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะอย่างภาคที่แล้วเขาขายเลเวลไอ้อะไรนะระบบ Experience Boost อ่ะสิบดอลลาร์เออ เพื่อที่จะเพิ่มเลเวลของเราก็อาจจะเป็นการจงใจของที่แล้วว่าเพราะเขาอยากขายของเพิ่มนะครับ ภาคนี้ผมไม่อยากให้มันมีตรงนี้ อยากให้ ถ้าเราทำตาม main story เนี่ยเราสามารถเล่นจบได้เลยอ่านะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็ ผมอยากให้ใครเคยดูหนังเรื่องไวกิ้งนะ ก็อาจจะรู้ว่าชาวไวกิ้งนี่มันโหดนะ ผมอยากให้มันมีแบบ การทรมานการฆ่าอะไรแบบ โหดๆเนี่ย จัดเต็มกลับเข้ามาในเกมนะครับ อาจจะฟังดูซาดิสแต่ มันต้องมี ผมว่ามันต้องมีนะฮะ เนี่ยก็ประมาณนี้ที่ คาดหวังว่า Assassin's Creed Valhalla ภาคใหม่จะมีนะครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเลย ก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ แล้วพบกันใหม่อย่าลืม subscribe channel Hornet Cable นะครับ ขอบคุณครับ